เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมมีทูอีกเช่นเคยนะฮะและวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมาแจ้งนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะงดลงคลิป1สัปดาห์นะฮะเนื่องจากผมจะต้องไปทำงานนอกสถานที่นะครับในวันที่ 23 24 และ 25 นะครับมันจะตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะฮะซึ่งนะครับงานที่ผมไปทำนั่นก็คือการพานักศึกษาจำนวน 50 ชีวิตโดยประมาณนะฮะไปออกค่ายอาสาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าผมทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะครับแต่ว่าไหนๆก็ได้มีโอกาสพูดแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็ถือโอกาสมาอัปเดตนะครับคอนเทนต์ตีดิส3 2,000 ตัวนะครับก็ณตอนนี้เก็บเงินซื้อใบดิสครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ไปตี 2,000 ตัวนะครับคาดว่านะฮะน่าจะตีเสร็จประมาณสัปดาห์หน้านะครับอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าตีเสร็จนะครับคลิปต่อไปเนี่ยที่ผมจะลงในวันที่2กรกฎาคมเนี่ยก็คือสัปดาห์นู้นนะฮะก็จะเป็นคลิปตีดิส 2,000 ตัวนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะได้สะเก็ดความทรงจำเท่าไหร่ ถ้าตีทันนะ ก่อนจากกันนะครับผมจะแถมให้อีกสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะโดยที่ผมจะตีอาวุธดวงดาวรัตติกาล V 2 ชิ้นนะฮะและก็ขอขอบคุณผู้ Subscriber ทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่หลงเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ขอรบกวนฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะโอเคถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
เฮ้ยทำไมใช้พูดดำร่างนี้อะพี่โอ้
เฮ้ยร่างนี้ติด V มาแล้วนะทำเป็นเล่นไป
<laughs>
ร่างเต็มไม่ติดเลยอ่ะ นี่กี่เปอร์เซ็นต์ 5-9% อุ้ยต้องติดแล้วแหละ ไปเนี่ยแหละมา
ไปเลย
พูดดำบอก
เฮ้ย
พูดดำบอกกูเหนื่อย
เอ้ย
โอ้โหนาน
เออ
แน่มาแน่มาแล้ว
โอ้โห
ไม่มาเหรอ
มาสอง
โอ้อีกทีหนึ่งก็300เลยเนี่ย
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะ
อุ้ย 6%
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
ตีแบบไม่ต้องตีทีเดียวเลยแหละมาไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว
เอ้ย
โอ้โห
อู้ย
300
ขึ้นมาแล้ว
มันมาแล้วไอ้เหี้ย300มันมาแล้ว โอ้โห เอาแล้วไง กูว่าแล้วกูต้องถึง300